สวีดัสสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ แซ่บๆนะครับนี่ เบิ่งเลย ขอชิมก่อนเลย ไข่มดแดงนะครับ บวมเลย
อุ้ย อุ้ย เสียงยำ
จัดให้เพิ่นก่อน ลวดคำแรก ลวดบ่าวสองเพิ่นมาเยือน บังกะละยูกับอีหรั่ง มาพี่น้อง บ่เว้าหลาย ย้ายห่างบาดนี้
ย่าน
อันดับแรกก็เดี๋ยวเอาแนวมาแก้คาวซะก่อน แก้คาวซะก่อนพี่น้อง แก้คาวซะก่อน
โจกเอามาให้กิน
ก่อนสิกินข้าว
โอ้ย แล้วนี่บวงบ่สดแล้วบาดนี้
ใส่จริงๆ
เอ้า ไก่ลักกินแล้ว
บ่าวสองแล้วบาด
ยายห่างบ่าวสองแก้คาว
โดน
พอเลยพี่น้อง ไข่มดแดง โดนเทื่อ
บอกอยู่ว่า ครับ
ครับ น้ำมากู น้ำมา น้ำมาไกลๆกัน
นั่นบ่
ยังอะ นนเทื่อยังได้เจอกัน สมเมื่อยหาเนาะกูเนาะ
เดี๋ยวบอกอยู่ว่าแซ่บนะ แต่ปัวๆในปากเลยนะ แบบว่า ไข่มันบางๆนิดหน่อย นี่นะครับ มดดำใส่น้ำจักหน่อยนะครับ จังสิแซ่บนะครับ กินมดดำนำนะครับ
เอามา
บ่หลายยายห่าง บ่าวเค้กขอคำเดียวนะ
ขอคำเดียวเลยว่าซั่น สู้ๆ โอ้ย เครื่องบินต่ำก็คือหลายเลยเนาะ
มีผู้อีก แล้วก็บรรยากาศ
จะแห้งแล้งในจักหน่อยฝนก็บ่ตก ของแท้ครับ
นะครับ บ่ทันกินอย่าฟ้าวตาย เพราะมันแสบแฮง
ไก่ก็บ่ไก่บาดนี้ โอ้ บ่าวสองเฮ็ด
นี่ครับ
ในการขนาดเลย เครื่องถึงขนาด พอดีเลยนะ
เจ้าเออ
พลาดบ่ได้ด้วยก้อยไข่มดแดง ในเมืองหากินยากเลยเนาะ
อืม ปุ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 ในปากเนาะ
อืม
อืม
ผมก็เมื่อย
เป็นไงก่อน
นะครับคำบวมเลย นี่ครับเนี่ย
บ่จองเห็นเอา
เอาเฮก เฮ็ดเอานะ
คำระเบิดครับ
อ้ำระเบิดเลย
โอ้ไก่กับบ่ไก่บาด
อืม
เอาเบิ่งบาดนี้
อืม ไกลกันด้วนไปขึ้นมาได้
ตีเขาลายจนขาหลุดว่าซั่น ตีแห้งลายครับตีแห้งลาย
อืม
ผมมาสวยนะเหมือนบอล
สูไกลอีก
โอ้เครื่องปรุงหลาย มีกลางขนาด หัวไก่คือโอนอัวแต่บาดนี้